มาให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ อันนี้โรงเรียนจัดกิจกรรมวันแม่นะคะ แม่ๆทุกคนก็มานั่งรอลูกๆเลยค่ะ นี่นั่งรอนะคะ นั่งรอคิวนะคะ ตัวเล็กๆน้อยๆนี่คือไหว้แม่เสร็จแล้วนะคะ แต่ละคนนี่ขึ้นไปร้องไห้นะคะ สะอึกสะอื้นนะคะ รอให้คุณลูกนะคะไหว้นะคะ ทุกคนนี่เด็กๆก็จะอยู่ข้างหน้ากันนะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศเฉยๆนะคะนะคะนี่มากอดทั้งสองนะคะ นี่รักกันรักกันนะคะ เท่าไหร่ขอให้เป็นคนดีนะคะ ทุกคนนะประมาณนี้นะ ก็ พ่อแม่ไม่ได้ขออะไรมากมายเนาะขอให้แค่ลูกทุกคนนะเป็นคนดีนะคะ เก่งนะไม่ไหว้หมดแล้วนะคะ ทุกคนไหว้หมดแล้วเนาะก็จะเป็นใกล้จะถึงคิวของพิมพลอยนะคะ อันนี้จะเป็นไปเลยนะคะ ทุกคน <laughs> แต่ละองค์นะคะ ก็ไม่มีร้องค่ะนะคะ ก็ทุกวันทุกวันนะคะ นี่นี่ก็จะเป็นเด็กๆนะคะ นี่เด็กๆนั่งข้างหน้านะคะ ทุกคนบรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็นี่ประมาณนี้นะคะ อันนี้จะเป็นบรรยากาศที่คุณแม่แม่นะคะ แม่แม่ทั้งหลายนะคะ ก็มานั่งอย่าเล่นกันเยอะอะไรประมาณนั้นนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นพี่มสองมสามนะคะ ทุกคนนี่บรรยากาศนะคะ บรรยากาศของเราเองนะคะ นี่ก็จะเป็นเด็กๆนะคะ นี่เด็กๆนั่งข้างหน้านะคะ ทุกคนบรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็อย่าเล่นกันเยอะอะไรประมาณนั้นนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นพี่มสองมสามนะคะ ทุกคนนี่บรรยากาศนะคะ บรรยากาศของเราเองนะคะค่ะนี่ระดับมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ ก็กำลังกราบแม่นะคะ แล้วก็อ่ารอบต่อไปก็นั่งรอนะคะ นั่งรอคิวนะคะ ตัวเล็กๆน้อยๆนี่คือไหว้แม่เสร็จแล้วนะคะ แต่ละคนนี่ขึ้นไปร้องไห้นะคะ สะอึกสะอื้นนี่ประมาณนี้นะคะ อันนี้จะเป็นบรรยากาศที่คุณแม่แม่นะคะ แม่แม่ทั้งหลายนะคะ ก็มานั่งไหว้หมดแล้วนะคะ ทุกคนไหว้หมดแล้วเนาะก็จะเป็นใกล้จะถึงคิวของพิมพลอยนะคะ อันนี้จะเป็นค่ะนี่มากอดทั้งสองนะคะ นี่รักกันรักกันนะคะ มาให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ อันนี้โรงเรียนจัดกิจกรรมวันแม่นะคะ แม่ๆทุกคนก็มานั่งรอลูกๆเลยค่ะ นี่ก็พ่อแม่ไม่ได้ขออะไรมากมายเนาะขอให้แค่ลูกทุกคนนะเป็นคนดีนะคะ เก่งนะไม่ อ่าไหว้หมดแล้วนะคะทุกคนไหว้หมดแล้วเนาะก็จะเป็นใกล้จะถึงคิวของพิมพลอยนะคะอันนี้จะเป็น อ่าไหว้หมดแล้วนะคะทุกคนไหว้หมดแล้วเนาะก็จะเป็นใกล้จะถึงคิวของพิมพลอยนะคะอันนี้จะเป็น สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะทุกคนนี่ รักแม่นะคะกอดแม่นะคะทุกคนนี่ทุกคนมีพ่อมีแม่เนาะค่ะเนาะ <laughs> ตรวจสอบนะคะครูก็ต้องมาตรวจสอบเด็กๆนะคะว่ากอดกันค่ะกอดกันรักกันค่ะขอบคุณนะคะนี่ กราบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะอ่ากราบเสร็จแล้วก็กอดนะคะทุกคนกราบเสร็จแล้วก็กอดค่ะนี่อันนี้ได้กอดแม่นะคะ พลอยชนกซึ้งมากค่ะทุกคนซึ้งมากน้ำตาจะไหล <laughs> ซึ้งมากวันแม่นะคะซึ้งมากค่ะ <laughs> น้ำตาจะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะวันนี้นะคะเราก็ นำบรรยากาศวันแม่นะคะเท่าไหร่ขอให้เป็นคนดีนะคะทุกคนนะ ประมาณนี้นะคะนี่ระดับมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะก็กำลังกราบแม่นะคะแล้วก็ อ่ารอบต่อไปก็นะคะรอให้คุณลูกนะคะไหว้นะคะทุกคนนี่เด็กๆก็จะอยู่ข้างหน้ากันนะคะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศเฉยๆนะคะหน้าเลยนะคะทุกคนอ่าเริ่มได้กราบแล้วนะคะทุกคนนี่อันนี้ให้กราบแม่นะคะ พลอยชนกกราบใหญ่เลยค่ะรักแม่มากกราบใหญ่ พลอยชนกซึ้งมากค่ะทุกคนซึ้งมากน้ำตาจะไหล <laughs> ซึ้งมากวันแม่นะคะซึ้งมากค่ะ <laughs> น้ำตาจะ ก็ อ่า พ่อแม่ไม่ได้ขออะไรมากมายเนาะขอให้แค่ ลูกทุกคนนะเป็นคนดีนะคะเก่งนะไม่ <laughs> ตรวจสอบนะคะครูก็ต้องมาตรวจสอบเด็กๆนะคะว่านะคะ เพราะว่ารักแม่มากค่ะนะคะทุกค่ะบรรยากาศ อันนี้นี่ แม่คนนี้ขึ้นบนเวทีนะคะทุกคนนี่ อันนี้ก็จะเป็นลูกๆนะคะเดินไปต่อนี่ยายรัตบอกว่าจะไม่ไปนะคะทุกคนก็ไปนะคะแหม บรรยากาศบรรยากาศนะคะทุกคนอันนี้เด็กๆก็ <laughs> ตรวจสอบนะคะครูก็ต้องมาตรวจสอบเด็กๆนะคะว่าคะบรรยากาศ อันนี้นี่ แม่คนนี้ขึ้นบนเวทีนะคะทุกคนนี่ อันนี้ก็จะเป็นลูกๆนะคะเดินไปต่อให้กอดแม่นะคะทุกคนก็จะบรรยากาศจะประมาณนี้นะคะนี่ เด็กๆข้างล่างก็เล่นกันใหญ่เลยนะคะครูก็ต้องมา <laughs> ให้กอดแม่นะคะทุกคนก็จะบรรยากาศจะประมาณนี้นะคะนี่ เด็กๆข้างล่างก็เล่นกันใหญ่เลยนะคะ ครูก็ต้องมาไหลนะคะ ก็ อ่าตามคำที่เพื่อนๆว่านี่ยายรัตบอกว่าจะไม่ไปนะคะ ทุกคนก็ไปนะคะแหม บรรยากาศบรรยากาศนะคะ ทุกคน อันนี้เด็กๆก็ ไปเลยนะคะ ทุกคน <laughs> แต่ละองค์นะคะ ก็ไม่มีร้องค่ะนะคะ ก็ทุกวันทุกวันนะคะ นี่หัวหน้าแม่นะคะ แม่ตัวเองอยู่ไหนก็ขอให้นั่งลงค่ะ ทุกคน <laughs> ประมาณนั้นนะคะ <coughs> นี่คือมาให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ อันนี้โรงเรียนจัดกิจกรรมวันแม่นะคะ แม่ๆทุกคนก็มานั่งรอลูกๆเลยค่ะ นี่ กราบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อ่ากราบเสร็จแล้วก็กอดนะคะ ทุกคนกราบเสร็จแล้วก็กอดค่ะ นี่ อันนี้ได้กอดแม่นะคะ นี่ มากอดทั้งสองนะคะ นี่รักกันรักกันนะคะ มาให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ อันนี้โรงเรียนจัดกิจกรรมวันแม่นะคะ แม่ๆทุกคนก็มานั่งรอลูกๆเลยค่ะ นี่เลยนะคะ ทุกคนอ่าเริ่มได้กราบแล้วนะคะ ทุกคนนี่ อันนี้ให้กราบแม่นะคะ พลอยชนกกราบใหญ่เลยค่ะ รักแม่มากกราบใหญ่ค่ะ บรรยากาศ อันนี้นี่ แม่คนนี้ขึ้นบนเวทีนะคะ ทุกคนนี่ อันนี้ก็จะเป็นลูกๆนะคะ เดินไปต่อค่ะ บรรยากาศ อันนี้นี่ แม่คนนี้ขึ้นบนเวทีนะคะ ทุกคนนี่ อันนี้ก็จะเป็นลูกๆนะคะ เดินไปต่ออย่าเล่นกันเยอะอะไรประมาณนั้นนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นพี่มสองมสามนะคะ ทุกคนนี่บรรยากาศนะคะ บรรยากาศของเราเองนะคะ บรรยากาศประมาณนี้ค่ะทุกคน นำบรรยากาศนำภาพ ที่น่าประทับใจในแต่ละปีนะคะ ปีนี้คน นี่ก็จะเป็นรอรอรอบรรยากาศนะคะ รออันนี้จะเป็นมหนึ่งนะคะที่ขึ้นไปนี่ค่ะมหนึ่งสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราก็ นำบรรยากาศวันแม่นะคะ อย่าเล่นกันเยอะอะไรประมาณนั้นนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นพี่มสองมสามนะคะ ทุกคนนี่บรรยากาศนะคะ บรรยากาศของเราเองนะคะว่าเลยนะคะ ทุกคนอ่าเริ่มได้กราบแล้วนะคะ ทุกคนนี่ อันนี้ให้กราบแม่นะคะ พลอยชนกกราบใหญ่เลยค่ะ รักแม่มากกราบใหญ่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราก็ นำบรรยากาศวันแม่นะคะ มาแล้วหนึ่งค่ะ สองมาแล้วค่ะนี่ แม่ลูกดกนะคะ อันนี้แม่ลูกดกมากค่ะนี่ อันนี้ก็เลยนะคะ ทุกคน อ่า เริ่มได้กราบแล้วนะคะ ทุกคนนี่ อันนี้ให้กราบแม่นะคะ พลอยชนกกราบใหญ่เลยค่ะ รักแม่มากกราบใหญ่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ทุกคนนี่ รักแม่นะคะ กอดแม่นะคะ ทุกคนนี่ ทุกคนมีพ่อมีแม่เนาะค่ะเนาะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ทุกคนนี่ รักแม่นะคะ กอดแม่นะคะ ทุกคนนี่ ทุกคนมีพ่อมีแม่เนาะค่ะเนาะ นั่งรอนะคะ นั่งรอคิวนะคะ ตัวเล็กๆน้อยๆนี่คือไหว้แม่เสร็จแล้วนะคะ แต่ละคนนี่ขึ้นไปร้องไห้นะคะ สะอึกสะอื้นคน นี่ก็จะเป็นรอรอรอ